โอ้ทีมงานไปกัดอวนนะครับ ครับสวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้หลังจากเมื่อคืนฝนตกนะครับก็ไม่ได้ทีมงานไม่ได้กรีดยาง วันนี้ก็ว่าลงไปขูดหอยกับทีมงานนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งอันนะครับลงไปลากอวนไปกัดอวนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไป ขูดหอยนะครับขูดหอยแคลง ก็วันนี้ก็ขูดหอยแคลงลองมาติดตามกันดูนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชายหาดเลยครับ ว่าวันนี้จะหมานไม่หมานโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันนะครับ ไปไป เจ้าเจ้าอยู่ข้างๆ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง ก่อนจะลงไปที่ชายหาดนะครับ ก็ต้องผ่านจุดนี้ไปนะครับท่านผู้ชมก็ เขาจะมาเลี้ยงม้าไว้นะครับเราต้องหลีกเลี่ยงหลีกไปทางนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้ เราก็เดินมาถึง ชายหาดแล้วครับ ถึงชายหาด ก่อนจะลงไปหาหอยจุดนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เอาน้อง ตรงนั้นเลย เราจะเดินผ่านจุดนี้ไป ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวจะมีคลองนะครับท่านผู้ชม วันนี้ สามค่ำน้ำจะใหญ่นะครับเราต้องรีบ ถ้าไม่รีบเราต้อง กลับได้ว่ายน้ำกันเลยนะครับ เพราะว่าน้ำก็กำลังขึ้น น้ำกำลังขึ้นนะครับวันนี้ก็น้ำเข้าคลองก็ประมาณ สัก สิบโมง เราก็ถ้าสิบโมงเราไม่กลับก่อนเราไม่สามารถกลับได้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับท่านผู้ชมโอเค ตอนนี้ เราก็เดินมาถึงคลองแล้วครับ คลองนี้นะครับเดี๋ยวน้ำจะขึ้นเยอะมาก เราจะเดินข้ามเกาะ เกาะนี้ไปนะครับท่านผู้ชมเดินข้ามเกาะนี้ไปเราไปหาอีก อีกเกาะนะครับท่านผู้ชมถ้าเราช้า เราไม่สามารถกลับได้เราต้องลอยคอ โอเคมาติดตามกันเลยนะครับท่านผู้ชม มันเลยเลย ครับตอนนี้เวลาก็ เจ็ด เจ็ดโมงนะครับ จุดนี้นะครับจุดที่เรา จะเดินไปหาหอยนะครับ แล้วก็ชาวบ้านเขามาหาหอยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มาหาหอยแคลง ครับ ครับเนี่ยก็วันก่อนที่ผมมาทำคลิปที่มาตกเบ็ดนะครับ ตกเบ็ดคลิปก่อนก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็เมื่อคลิปคลิปที่กำลังปล่อยอยู่ครับอยู่นู่น อยู่ที่เกาะไหนะครับ เกาะไหวิ่งจากนี้ไปประมาณสักสาม ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศบ้านๆนะครับบ้านๆตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เกาะนะครับเดี๋ยวถ้าน้ำขึ้นน้ำขึ้น เราไม่สามารถกลับได้นะครับ เพราะมันจะเป็นเกาะนะครับจุดนี้ โอเคเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จะหาหอยได้สักเท่าไหร่ โอเคไปกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ จุดหาหอยแล้วครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวเราจะลงไป ที่จุดนี้เลยนะครับที่เคยได้วันก่อนที่หมายเคยได้วันก่อนนะครับท่านผู้ชม ที่หมายเดียวไม่ต้องลุกขึ้นไปไหนเลยนะครับ โอ้เจอแล้วนะครับนี่ ครับท่านผู้ชมเจอแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ ผมเดิน มาถึงที่จุดหาหอยแล้วครับท่านผู้ชม มากันสองคนเหมือนเดิม วันนี้มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หอย เอาไปทำอะไรกันบ้าง มาติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะเลยครับ เราต้องเร่งนะครับวันนี้ว่าสิบโมงเดี๋ยวน้ำขึ้นเข้าคลองเดี๋ยวเราไม่สามารถกลับได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทะเลหมดเลยครับจุดจุดนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยจุดนี้จะเป็นทะเลหมดเลยนะครับ จะเป็นทะเลน้ำจะท่วมต้นไม้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม แต่เราต้องเร่งนะครับ หาหอยธรรมชาติครับ โอเค นี่ตัวสองตัว หาหอยธรรมชาติ หาหอยธรรมชาติครับ มันจะขึ้นมาเองหมด ใช่ เดินมาที่ น้ำลึก ที่น้ำมีนะครับก็ไม่มีนะครับ เราต้องเดินไปที่จุด ที่ริมหาดวันก่อนนี่นะครับที่เคยได้วันก่อนนะครับเพราะหอยที่น้ำแฉะไม่มีแล้วครับไม่รู้ไปไหน ขนาดเราไม่มาจะนานนะครับท่านผู้ชม เราขึ้นไปที่ จุด ที่เจอวันก่อนอีกนะครับ เผื่อจะมีอีกนะครับ ได้ได้ยังไง
ตัวตัวใหญ่ๆหม้อ
ตัวใหญ่กว่าเนอะ มาเลยตรงนี้นะนี่ นี่กบตัวใหญ่ตัวใหญ่มา ตรงนี้เลยนี่ ก็ เราขึ้นมาจากที่ ที่มันติดน้ำนะครับพอหอย ไม่ค่อยมีเลยครับแต่วันนี้ลองมาดูที่ ที่แห้งๆอีกนะครับเผื่อจะมีหอยให้เอากลับไป ทำกับข้าวอีกนะครับ พื้นที่นี้มันกว้างนะครับกว้างหอยมันไม่รู้ว่าจะอยู่จุดไหนนะครับมันไม่ใช่หอยเลี้ยงนะครับ เป็นหอยธรรมชาตินะครับมันจะขึ้นมาแบบธรรมชาติ ช่วงนั้นนะครับที่เราเคยเข้ามานะครับมาเอากันเยอะมาก ไม่มาแต่ประมาณสัก ห้าหกเดือน นอกจากคลิปที่แล้วแต่คลิปที่แล้วมาเจอหมายเดียวนะก็กลับเลยครับได้เยอะมาก แต่วันนี้เรามาลุ้นกันอีกนะครับว่าว่าจะได้สักกี่ตัวได้สักเท่าไหร่ เอาไปคั่วเอาไปต้มตะไคร้ครับมาติดตามชมกันเลยนะครับท่านผู้ชม ขูดขูดก็มาสักพักแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีหอยเลยครับท่านผู้ชมโน่ก็ โอ้โหก็กำลังขูดอยู่ครับหายากมากวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาหมายเดิม แล้วก็ลงไปจุดที่ไม่เคยลงที่ น้ำเยอะๆก็ไม่มีนะครับ วันนี้หายากมากนะครับ บ่ายเดี๋ยวสิบโมงโอ้ยนี่อยู่อยู่ตัวนึงครับท่านผู้ชมนี่นี่ครับ มันจะจมอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับมันจะ เออมันจะอยู่ตัวนึงครับเจอมาตัวนึง โอเคมาลุ้นกันดู ว่าใกล้ๆมันจะ เจออีกไหม
มาลุ้นกันดูว่าจะได้ตัวตะไคร้ไหม
อืมไม่รู้ได้จับตะไคร้ไหมนะครับวันนี้ กับวิธีขูดหอย ที่ธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ที่เลี้ยงนะครับถ้าที่เลี้ยงจะมี ออกไปถึงก็เจอเลยอันนี้นี่ครับ นี่เจออีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเจอแล้ว โอ้ตายตายไม่ใช่ อืมนี่ครับนี่เจอแล้วนะครับเจอแล้ว โอเค อืมเจออีกแล้วนะครับเจออีกแล้วโอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับเจอจริงๆเจอจริงๆไม่ใช่เล่น มันอยู่ มันอยู่ใกล้ๆที่เหมือนที่วันก่อนนะครับท่านผู้ชมที่เรามาขูดที่หมายเดียว ลุกขึ้นเลยนะครับ ต้องขูดกันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เต้นมึงมา
แล้วก็นู่นไปตานู่นเลยมา
อ๋อตกครูนะครับตกครู
นู่นเขาไปตานู่นเราไปยัดต้นไม้ไม่รู้
นู่นแล้วมันลบไปแล้ว
ตกครูมาหอยครับ
ลบไปนู่นแล้ว
แล้ว ผมแล้วนี่
นั่นน่ะเที่ยงตกครู
ตัวตัวเอียด
แต่นั้นเลยตกครูวันนั้นผมได้เราได้มา อันเดียว
ลงเที่ยงนี้เราจอดตรงนั้นกูฝ่าจูตุ้มดังริมป่าปั๊มนั้นมาจอดแต่ข้างหัน ตุ้มมา
ว่า ขึ้นมาแต่ครบนี่ นี่ ต่อจากเรานี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยขึ้นแถวนี้อยู่แล้ว อ่านี่นี่การอย่างอย่างเราตกเลย วันนั้นต่อจากนั้นเลยปอบ
ได้แล้วยี่สิบตัว
นู่นต่อจากนู่นไปเลยมันอยู่ครบที่เราอ้าววันนั้นนี่
แต่นู้นไม่พูดถึงกันเลย
ไม่ตีเออ
ของกูกาไม่ลงเบ็ดหน้าเร่ ป่าเบ็ดด้านอ้นมา กูได้ก็ยัง
อืมเนี่ยนี่ได้ตัวเลยอืม
เอาเลยเอาเลย
เข็มตัวกลูตัวเดียวต้นเวะเอาปลาเข็มเดี๋ยวไม้ตักจ้องตัวแต่เดียวตลบปลอมๆปลาส้ม
ปลาดองก็ต้องปลาดอง
มาได้ทำตากมัน
นั่น
อยู่ห้า อะไรอยู่
แต่ช่องสือกับช่องทางเกะกะ
ช่วงสั่งไอ้นั่นสั่ง นั่นน่ะอะไรอ่ะ แล้วก็ตรงๆนั่น เขียนเรียบร้อยเลย นั่นลูก ไปมาแล้ว
กูตาหัวเรา
มาเลี้ยง ตุกลูโน่ อ๋อนั่นน่ะว่าด้วย
ต้องช่วยลงเล่
อืมนั่นตุกลูได้ว่ายังไงเลย โอ้ ตัวโตเลยครับ ตุกลูมาหลัง <laughs> นะตัวใหญ่เลย ได้ตกลู
ได้มั้ง
อ๋อ แต่นี้ก็ปบมั้งตกลู
จบยังฮะ
ครับ
ได้ได้เนี่ย
เออได้ได้ตอนนี้ก็ได้ ท่านผู้ชมก็นี่ได้ กับตุกรูก็ได้นะครับปองหวาดก็ได้ตีมานก็ได้นะครับ อืมนะครับพอประมาณกันแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไป พาท่านผู้ชมไปชมดูนะครับ เปลือกใหญ่วะเด้อ โอ้ นะครับของตุกรูนะครับนู่นในวัด ต้นก็โอ้ใจได้เนาะ อ่าได้ทุกที่ทุกที่ ตรงนู้นกันป้มได้ก็ได้กันได้กัน นี่ครับของตุก
ไม่
อืม
อันนี้ก็ของกูยังแล้วตอนนั้นแล้ว
กับนี้ก็เริ่มจะสายแล้วครับ เราทั้งสามก็เตรียมตัวกลับนะครับเพราะว่าได้ก็พอประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยว ไปเจอกันที่บ้านนะครับโอเค ครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชม ถึงบ้านแล้วครับได้หอยนะครับก็ นะครับก็พอประมาณนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่นะครับหอย นี่ครับ หอยวันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ได้คนละถุงครับของตัวครูก็ คนละถุงครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ครับขอขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง amnart chanel ด้วยนะครับสวัสดีครับ